ตัวไหนมากเลย
หมู
ตัวใหญ่มากเลย ตัวไหนครับคือตัวใหญ่
เอาเด็กๆหมูรออยู่ค่ะแล้วป้อนแล้ว
จะให้ตัวไหนดีอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะเลย
แล้วโห
โอ้นี่เลยอ่ะ อุ้ยตัวนี้ขู่ด้วย
เด็กๆไปให้กวางไหมแครอทให้กวางไหมอันนา นั่นน่ะกวางอยู่ด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวค่อยให้แปดนะเป็ด
โอ้ยตัวนี้มีเสียงด้วยอ่ะมา
ใช
ตัว่นี้มีเสียงด้วยเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้ห่านค่ะป๊าป๊าไม่ใช่เป็ดนะคะ
อุ้ยจิกขา จิกขา จิกขาปลา
ป๊าป๊าโดนห่านจิกขาแล้วนะคะทุกคน
คิดอันนาอันดา เที่ยวมินิซูกัน
ไปค่ะ วันนี้อันนาดาจะพาไปเที่ยวมินิซูนะคะทุกคน
สัตว์
ไปดูสัตว์ตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
ไม่เห็นมีเลยที่เป็นไดโนเสาร์บังคับอะ
นี่เดี๋ยวอันดาจะมาขี่ ไรเดอร์สัตว์ค่ะ ในมินิซูก็จะมีไรเดอร์สัตว์นะคะให้ขี่ได้ด้วยนะคะ ของอันดาเป็นตัวอะไรอันดารู้ไหมคะ ตัวแรกนะคะ ของอันนาคะอันนาชื่ออะไรคะ ช้างใช่ค่ะนี่นะคะ มีช้างกับแรดนะคะ น่ารักมากทุกคน น้องได้ของเราก็จะส่ายหัวไปมาอย่างนี้นะคะ ดุกดิกดุกดิกน่ารักค่ะ เอ้าทำไมน้องช้างเงียบไปแล้ว อ๋อนี่นะคะสายนะคะ ส่ายหัวดุกดิกดุกดิกนะคะ คะ <laughs> นี่นะคะ ถ้าช้างออกวิ่งทำไงอะอานา อานาบอกฉันตกใจก่อนเลยนะคะอันดับแรก นี่นะคะอันนาซื้ออาหารมาแล้วนะคะ
นมหก
มีนมหก ของอันดาแล้วคะ อ๋อทุกคนมีอาหารในมือเต็มไม้เต็มมือมากนะคะ อีคิวก็มีนะคะทุกคน เต่าซูคาต้าทุกคน
เต่าเดินไวมาก
เต่ากินอะไรอะคะแครอทหรือเปล่าลูก
เต่าเขามีอาหารอยู่แล้วมั้งลูก เขาไม่ให้เขากลัวเต่ากัดมือเด็ก
อ๋อเขาบอกระวังเต่ากัดมือเด็กนะคะ อุ้ยนี่ทุกคนตัวอะไรรอคอยเราอยู่
อะไรนู่นนู่นนู่นลูก เก็บไปให้แล้วโอเคไปแล้ว
อันนั้นนะตัวอะไรรอคอยอยู่นี่ค่ะ อุ้ยน่ารัก
มีกวางเหรอ
ใช่หนูเอาอาหารวางก่อนค่ะลูกแล้วค่อยนั่งให้นมหมูนะคะ
ให้เลยก็ได้ลูกให้เลยลูกถือได้ให้เลยตา
อีคิวถึงไหมครับ อีคิวกลัว
ดูกวนนี่ดูเจ้เขาให้
ใกล้ๆนะคะ
อันนี้ นั่นแต่ตอนนั้นหน้าเหมือนคิวเลยลูก
อันดาใกล้ๆปากเขาหน่อยอันดาเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยค่ะลูก เขาไม่ถึงค่ะอันดา
นี่ไงเขาถึงแล้วเนี่ย
โอเค อันดาเข้าไปใกล้ๆหน่อยค่ะลูก
แรงมากเลย
ทุกคน
วางอาหาร
ไม่มีใครให้ตัวนี้เลยค่ะตัวใหญ่เนี่ยค่ะ
โอ้
นี่น่ารักนี่
โอ้ยตัวใหญ่ ไอ้ยี่มาไปช่วย
ขอวางก่อนนะที่หมูใหญ่
เป็นไงครับคิว
หมูตัวไหนมากเลย
หมด
ตัวใหญ่มากเลย ตัวไหนครับคิวตัวใหญ่
เด็กๆหมูรออยู่ค่ะแล้วป้อนแล้ว
จะให้ตัวไหนดีอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะลูก
น้องหมู
โอ้นี่เลย
น้องหมู
น้องหมูเอาไหมน้องหมูตัวเล็กกันลูก
ไหนคะพี่คิวไหนน้องหมูครับ
น้องหมู
นี่ไงน้องหมู
แม่หมู
อ๋อแม่หมูมาม่าเป็นแม่หมูไปแล้วนะคะตอนนี้ อ๋อนี่แม่หมู
หมูอ่ะ
ทุกคนมีเป็ดด้วยค่ะ
ลอยได้เลยอ่ะ ลูกตัวนี้ลอยได้เลยดูดิขาไม่ติดพื้นลูก ลอยได้เลยตัวเนี้ย
อุ้ยน่ารักมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นหมูแคระนะคะ
มันดู แรงมาก
หมูแคระ หมูแคระพอตเบลลี่นะคะทุกคนนี่มีชื่อด้วยนะคะ
ดูตัวนี้สูงมากเลยลูก
แม่หมู แม่หมู
ไหนคะแม่หมูอ๋ออีคิวบอกแม่หมูตรงนี้นะคะ
แม่หมูสิ แม่หมูมันต้องการกิน
อ๋อแม่หมูการกินอ่ะ
ใช่จะต้องให้อาหารแม่หมูด้วยนะคะ
เดี๋ยวป้าเองแม่หมูเจอป้าเอง
ให้อาหารแม่หมู
แม่หมูเดี๋ยวป้าจัดการ
นี่ อาดาตัวอะไรเดินมาคะ
นี่เป็ดลูก
แม่หมูไม่กินนม
ดูแม่หมู
แม่หมูมันเขากินนมเหรอคะป๊าป๊า
แม่หมู
อุ้ยกิน <laughs> แม่หมูก็กินนมทุกคน
แม่อุ้มหน่อย
ดูแรงมาก
บ๊ายบาย
ดูหนูดูแม่หมูดูแรงมากเลย
แครอทไหม
แครอทไหมอันดามีของมานำเสนอนะคะ
แม่หมูดูแรงมาก อันนี้ไหมนี่
เฮ้ยมันมี
อันนี้ไหม
อันเขากินไม่เป็นหรือเปล่าคะลูกเขากินไม่ได้หรือเปล่าป๊า
โอ้อันนี้กินได้ว่ะ
ให้อาหารเป็ดด้วยสิคะอาหารเป็ดอาหารไก่อะค่ะ
อันดาจะไม่ได้
สีน้ำตาลค่ะอันดานะคะ
อันนี้หรือเปล่าลูก
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งค่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งน้องดา
นี่นะตัวนี้ นี่เขามารอแล้วเนี่ย เขากินนี่เขากิน
นี่นะคะป๊าป๊าเขากินไม่ได้ต้องเทใส่ให้เขากิน
นี่มีคนกินอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อพอลวกปุ๊บก็เป็นอาหารเป็ดไปเลยนะคะทุกคน โอ้ยเอ็นดูลูกหมูจังเลยค่ะ
เป็นอาหารเป็ด อุ้ยตัวนี้ขูดด้วย
เด็กๆไปให้ฟางไหมแครอทให้ฟางไหมอนนา นั่นน่ะฟางอยู่ด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวค่อยให้แปดนะเป็ดแป๊บนึง
โอ้ยตัวนี้มีเสียงด้วยอ่ะมา
ใช
ตัว่นี้มีเสียงด้วยเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้ห่านค่ะป๊าป๊าไม่ใช่เป็ดนะคะ
อุ้ยอจิขา อจิขา อจิขาปลา
ป๊าป๊าโดนห่านจิกขาแล้วนะคะทุกคน สัตว์เยอะมากค่ะทุกคนนี่อันนาอันดาไปให้อาหารควางแล้วนะคะ นี่นะคะ ควางเรากินอะไรอะคะอันดานา กินแครอทนะคะ ทุกคน เจ๊สูงไปค่ะ อันนาสูงไปค่ะ ควางก็โดดไม่ถึงนะคะ นี่ควางน่ารักมากค่ะทุกคน
แย่งกันมันแย่งกัน
อันดาบอกเขาสิคะอย่าแย่งกัน
ไม่แย่งไม่แย่งตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยให้เขาก่อนให้เขาก่อน อย่าแย่งกันสิ
น่ารักมากเลยนะคะ
อันนี้อ่ะอันนี้ คนนี้ก็ได้
ให้อันนาช่วยให้ด้วยสิคะลูก
ให้คนนี้ให้คนนี้คนนี้ยังไม่ได้กิน ให้คนนี้เอาถูก
อันดาตัวอะไรอยู่ข้างหลัง <laughs> Oh no! น่ารักมากนะคะทุกคน
เฮ้ย
ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของเป็ดนะคะนี่น่ารักมากทุกคน
เห็นหรือเปล่า
มาฝากถือหน่อยหนูจะให้เป็ด
ได้ค่ะ
ไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้
เดี๋ยวนะคะ
ป้าฝาก
มันขู่มันขู่มันจิกขาด้วยนะ มันไม่ขู่นะมันจะจิกขาด้วยเนี่ย
อาจารย์นะวิ่งหนีห่านนะคะตอนนี้
วิ่งหนีห่าน ไปเลย
<laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะทุกคน
มีหมาด้วย
อันนี้มีห่านแอฟริกาด้วยนะคะข้างใน
เราให้อาหารไหมลูก
ไหนเขาบอกให้อาหารปลาตรงไหนเอ่ย
เราไม่ให้อาหาร
อันดาอาหารหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงคะของดายังมีอาหารปลาอยู่อีกค่ะ
เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า โน่นอาหารปลาต้องเดินขึ้นไปข้างบนโน่นมา
เด็กๆให้อาหารยีราฟไหมมียีราฟด้วยค่ะ นี่ไงคะ ยีราฟน่าจะกินอะไรไม่ได้นะคะตอนนี้
อันนี้เขาจะเจอแข่งชื่อ
<laughs> ไปค่ะ
เดี๋ยวให้อาหารห่านกัน อาหารปลาลูก
ห่านอันนี้ห่านแอฟริกานะคะทุกคน
อ๋อหรือว่าอาหารปลาอันนี้อาหารห่านลูกมันกินได้ไหม
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เออมาแล้วเต็มเลยลูก
นี่มากันเป็นขบวนเลยค่ะทุกคน
ป้าถือให้หน่อยฝากถือหน่อย
นี่เดี๋ยวป้าใส่ให้
มาค่ะฝากถือหน่อย
ได้ค่ะ นี่นะคะป๊าป๊าให้อาหารห่านนะคะ
มาแล้วลงอาหารห่าน
ตัวนี้น่าจะจิกนะคะทุกคน
อันดาไม่ชอบตัวที่ติดเลยมันน่าแบะ
มันน่า
แบะแบะแบะอย่าไปให้พ้นออกไปออกไปไปไป ไม่ตรงนี้ไม่ตรงนี้นะ
น่ารักมากเลยนะคะ
อันดาเจอห่านยักษ์ด้วยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่แล้วนั่นนกอีมูค่ะลูก นี่นะคะตัวนี้ใช่ไหมคะ
จะกลับไหม
นี่คือนกอีมู
ก็นึกว่าห่านยักษ์
<laughs> ไม่ใช่ห่านยักษ์ค่ะ อีเคียวจับเป็ดแล้วครับ
มาจับ
เดี๋ยว
ป้าเป็ดบอกฉันไม่ยอมให้จับหรอกนะคะ
ไม่ยอมไม่จับ
ขาไปยัง
อย่างนี้เหมือนไหมอันนี้ห่านป่ะ
เป็ดค่ะนี่เป็ด
เป็ดเหรอ อ๋อ
นี่นะคะตัวเมื่อกี้ที่อันดาบอกว่ามันคือห่านยักษ์แต่มันคือนกอีมูนะคะเด็กๆ ใช่ไหมอันดานกอีมูใช่ไหมคะ
เมื่อกี้อันดาแล้วก็น้องอีหมูเป็นอาหารยักษ์
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันต่อนะคะ
แล้วก็มีแพะด้วย
นี่เด็กๆกวางที่เราให้อาหารเมื่อกี้เขามีชื่อด้วยนะคะ เขาชื่อว่ากวางลูซ่าถูกต้องค่ะ ด้านในนะคะ ด้านในก็ยังมีสัตว์ให้เราให้อาหารอีกเยอะเลยนะคะทุกคน
นะ
มีแพะด้วยนะคะ
อะไรเด็กๆเด็กอ่านดูนี่ลูก
แพะอะไรคะนาดา แองโกลานะคะทุกคน
แองโกลาก็เหรอ แองโนโกล
<laughs> เป็นชื่อไดโนเสาร์เลยนะคะแอนโกลานะคะ นี่ค่ะ เป็นแพะแองโกลานะคะทุกคนนี่มาแล้วค่ะ เขาสวยมากเลยนะคะ
แพะอะไรคะอันนี้แพะอะไรคะ เอาบอกมาม่าลูกบอกมาม่าลูกมา
และเป็นนี่
แพะปิกมี่นะคะทุกคน อุ้ยน่ารักนี่ อ๋อแพะมีสีดำด้วยนะคะ ตัวเล็กมากเลยค่ะแพะจิ๋ว แพะแคะ อุ้ยดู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 เด็กๆดูเป็ดวิ่งไปเข้าแล้วทุกคน น่ารักเลย เป็ดวิ่งใหญ่เลยคือแบบเป็ดวิ่งใหญ่เลยนะคะ
เข้าแล้วแล้วคือ
อ๋อเขามากินอาหารเด็กๆนี่เขากำลังให้อาหารเป็ดพอดีนะคะ
อ๋อต้อนเข้าแล้ว
อ๋อเขาต้อนเข้าล้าวแล้วนะคะ
เป็ด
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันต่อนะคะทุกคน อ๋อเป็ดสีขาวๆเขามีชื่อด้วยนะคะ นี่ชื่อว่าเป็ดคอดักนะคะทุกคน ไปค่ะ
โอ้ยเต่าเต็มเลยลูก
โอ้ยในนี้ก็จะมี
นะเต่าเต็มเลย
นี่นะก็จะมีเต่าด้วยนะคะทุกคน
ทุกคนเต่าเต็มเลยทุกคน
เต่าเยอะมากทุกคน
อันดาจะให้อาหารมาแล้ว
ได้เลย
เปิดมามา แกะไม่ได้เลย
ไปไว้แกะ
นี่อันดาให้อาหารเต่านะคะ
โอ้เต่ามากินแล้ว
มีไหม
อันดาระวังตกน้ำนะคะ
ได้ นี่เขาให้ตั้งรูนี้ก็ได้หรอก นี่เอามือดูดิใช่
อ๋อก็คืออาหารที่เราให้เป็นปลาก็กินได้แล้วก็เต่าก็กินได้นะคะทุกคน
โอ้เต่าเยอะมาก มันไม่รู้สำหรับให้อาหาร
จะเป็นสะพาน แล้วก็จะเป็นเป็ด คอดักนะคะกำลังทานอาหารอยู่นะคะ ใช่ค่ะ
พี่เต่า
แค่เต่า เราเลือกไม่ได้หรอกค่ะลูกมันร่วงลงไปก็ให้ปลาด้วยให้เต่าด้วยนะคะ
ไปเต่า เจ้าเต่าตัวไม่
เจ้าเต่าตุ้มเทียมอ๋อเขาจะมี ทำช่องไว้สำหรับให้เราแหย่มือเข้าไปให้อาหารด้วยนะคะ นะคะพี่เต่าเพียบเลยข้างล่างค่ะทุกคน
อ้าว เราล้วงให้อ่ะ
กำลังทานอาหารเลยนะคะ
อานาลองล้วงให้ อาหารหายไปไหนอ่ะ
อันนาคะอาหารหมดแล้วค่ะ
อ้าวยังเหลืออีก
ไปค่ะเอาถุงพลาสติกไปทิ้งนะคะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย